รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนรู้ดินรู้น้ำรู้ฟ้าข้าคือ เอ ไอ มาช่วยคนไทยทำการเกษตรนะ <laughs> จะบอกให้
นวัตกรรมอ่านค่าอาหารในดินและในน้ำเกิดขึ้นจากความร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่างไทยกับ
ไทย สิงคโปร์
<laughs>
พี่ชาวนาพี่อยู่นาป่าเขาไทยนาทำไรไม่สั่งสาวทั้งนา
ต่อจากนี้ไปเกษตรกรไทยจะรู้ทั้งอากาศทั้งดินทั้งน้ำที่เกี่ยวกับพืชเขาที่พี่เขาปลูกอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> ต่อไปนี้เกษตรกรไทยอะไรที่ไม่รู้
จะได้รู้
ได้ อะไรที่ไม่เห็นจะ
จะได้เห็น
เน่
เป็นความร่วมมือกันของนักวิจัยไทย มหาวิทยาลัยไทย และบริษัทเอกชนในสิงคโปร์ที่คิดค้นเครื่องมือวัดค่าดิน น้ำ และอากาศตัวนี้ขึ้นมา
ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้เรียกว่าประมวลผลทุกอย่างที่อยู่ในดิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธาตุอาหาร ไม่ว่าจะเป็นความเหมาะสมที่จะปลูกพืชชนิดใดๆ เพราะว่าดินแต่ละที่มันไม่เหมาะกับการปลูกพืชทุกชนิดเสมอไป
มันคือ เอ ไอ ที่แสนฉลาดและอ่านค่าธาตุอาหารในดินอย่าง เอ็น พี เค ว่ามีอยู่มากน้อยแค่ไหน
กลิ่นฟางน้องนางว่ามันเจือนไป สาบควายสายใจ
วันนี้ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าพื้นที่แห่งนี้มันสามารถปลูกอะไรได้บ้าง แล้วมันแก้ไขปัญหาสภาพดินต่างๆได้อย่างตรงจุด แม้กระทั่งถึงการใส่ปุ๋ยค่า เอ็น พี เค ต่างๆ วันนี้เราไม่ต้องใช้ปุ๋ยเกินความจำเป็น จะทำให้เกษตรกรนั้นประหยัดต้นทุน แล้วก็ทำการเกษตรได้อย่างตรงจุดและแม่นยำได้มากยิ่งขึ้นครับ
อ่านค่าความชื้นของอากาศได้
ดินเปรี้ยวดินเค็มดินเป็นกรดดินเป็นด่างมันอ่านค่าหมดเลย
ใช่ครับ ปัญหาของดินดินเปรี้ยวดินเค็ม ดินเป็นกรดดินเป็นด่าง ค่า พี เอช ของดินต่างๆ สามารถจะบอกได้เลยว่าตอนนี้ดินเรามีปัญหาอะไร มันจะส่งผลกระทบต่อพืชของเราอย่างไรนะครับ แม้กระทั่งความชื้นของดิน
อ่านค่าแร่ธาตุของน้ำได้ว่าเป็นกรดด่างมากน้อยเพียงใด
เป็นชาวนาข้าไม่อยากคุย ข้าฟังเสียงขลุ่ย
I'm working for the, the head of the operations and engineering. So we are happy to working with the uh, Thailand.
เขาเป็นวิศวกรโปรแกรมต่างๆ ในทีมสิงคโปร์ นี่คือ professional professor เรื่องของ เอ ไอ อยู่ที่มหาลัยในสิงคโปร์อยู่แล้ว เขามีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้อยู่แล้ว
ตรงนี้จึงเหมาะมากสำหรับเกษตรกรผู้ต้องการค่าต่างๆในการทำการเกษตร
Hello, um, I'm C K. So I've been working in A I for the past twenty years, and the, uh, we found this very rewarding the area to work in.
Uh, putting in the A I for agriculture, which we believe can bring about at least ten x uh, benefits to the farmer. We are very excited to be in this area.
นวัตกรรมเทคโนโลยีที่ล้ำค่ารุดหน้าเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกษตรกรรุ่นใหม่จะละเลยไปเสียมิได้
ฉันเป็นชาวสวนไม่ควรคู่ เธอนั้นเป็นครูสูงเกินไป ไปเถิดจงไป
เทคโนโลยีการวิเคราะห์ดินปุ๋ยมันคือหัวใจหลักที่จะไปข้างหน้าได้ ผมเพิ่มผลผลิตน้ำยางโดยใช้เอทิลีนจาก หนึ่ง เป็น สาม เป็น หก ได้ หากว่าเราไม่มีเทคโนโลยีเรื่องของการให้ปุ๋ยให้น้ำดูสภาพแวดล้อม หรือว่าดูข้อมูลอย่างนี้ครับเอามาผสมผสานกันเนี่ยมันก็ไม่เกิดความยั่งยืนได้
ประเทศไทยของเรามีแผ่นดินอีกเยอะที่ยังว่างเปล่าไม่เกิดประโยชน์แต่สิงคโปร์ประเทศเขาเล็กแต่เขามีโนว์ฮาวการมารวมกันนี่ก็จะเกิดผลดี Everybody are you okay?
Yes yes yes.
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าผู้ยังรู้น้ำดินฟ้าในอดีตก็มีแต่ขงเบ้งกับอับดุลหากปัจจุบัน เอ ไอ เอาความรู้ตรงนี้ไปซะแล้วขอรับ
ขอให้ประเทศไทยจง สิงคโปร์จง เกษตรพ่อเกษตรแม่ไม่แย่สักนิด เกษตรคือชีวิตคือวิถีที่เราอาศัยชาติเราอยู่มาก็ด้วยเกษตรไง และจะยืนหยัดต่อไปด้วยเกษตรไทยเกษตรโลกเกษตรเรา โอ้โอ้โอ้
ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรียินดีกับพี่น้องเกษตรกรไทยด้วยที่ท่านจะมีหูทิพตาทิพรู้ทางเดินทำเกษตรในอนาคตของตนเองได้ไง I will tell you.
ชาติเราอยู่มาก็ด้วยเกษตรไง และจะยืนหยัดต่อไปด้วยเกษตรไทยเกษตรโลก